หลุมดำสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนที่ห้าผลประโยชน์ลงตัวถึงชั่วก็ว่าดีผลประโยชน์ไม่มีถึงดีก็ว่าชั่วผลประโยชน์เข้าตัวทำชั่วได้ทันทีลองขัดผลประโยชน์ดูสิไม่มีดีมีแต่ชั่วบผบชสตมบอกว่า MOU ทำกันแต่ ทำกัน มาตั้งแต่ปีสองห้าหกสองแต่ไม่ได้บอกว่าเซ็นสัญญากับบริษัทเอกชนกี่ปี จุ้มสัพเพเหระไปค้นข้อมูลที่เผยแพร่เป็นประชาสัมพันธ์ คลึกโครมโหมโรงเซ็นสัญญาสามปีและต่อสัญญากันอีกสามปีหมดสัญญาต้นปีสองห้าหกห้า อ้างเงินค่าเหยียบแผ่นดินไม่ได้สักบาทแล้วยังยอมให้ต่อกันอีกมันผิดกฎหมายชัดๆเจ้าค่ะ จุ้มเห็นใจยิ่งนักและต้องชมท่านผบชสตมที่ยอมขัดใจเจ้านายไม่กล้าต่อสัญญา เพราะรู้ว่าผิดกฎหมายกลัวจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดด่างพ้อยต่อชื่อเสียงและวงตระกูล การข่าวณปัจจุบันบริษัทเอกชนพวกพ้องยังจุ้นจ้าน ทำกันอยู่แถมยังใช้วาจาแกมบังคับให้เจ้าหน้าที่ต่อบัตรผ่านเข้าออกเขตห่วงห้ามในสนามบินและเขตตมสนามบิน เจ้าหน้าที่กระอักกระอ่วนเพราะเป็นของพรรคพวกนายสตมทำสัญญากับบริษัทพวกพ้องและบริษัทพวกพ้องได้จ้างอีกบริษัทมาทำในเมื่อท่านบอกไม่ได้รับตังค์ผบชสตม ท่านต้องพิสูจน์ตัวเองและปกป้ององค์กรลองตรวจสอบย้อนหลังใช้พื้นที่ตมสวนภูเป็นออฟฟิศใช้น้ำใช้ไฟของตม ได้จ่ายบ้างหรือไม่ เปิดทั้งวันทั้งคืน ขนคนของบริษัทมาตั้งที่ทำการในสถานที่ของหลวง แล้วก็เอาเจ้าหน้าที่บางส่วนของวีซ่าออนใจ จากดอนเมืองและสุวรรณภูมิมาใช้โปรแกรมอนุมัติวีซ่า ลองดูเจ้าค่ะยังคงเหลือ ล่อง ล่อยหลอสแกนใบหน้าเข้าออกออฟฟิศอยู่ไหมถ้าจำไม่ผิดอยู่อาคารชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามไม่แน่ใจเจ้าค่ะ อีกเรื่องผลกระทบการเอื้อประโยชน์จาก MOU จุ้มกระซิบบอกมีผู้ต้องหาชาวจีนในผับจิ้นหลิงหลายคนใช้บริการจากช่องทางบริการ MOU และคณะพนักงานสอบสวนบชน.อยู่ระหว่างดำเนินคดี ด้วยเจ้าค่ะ ที่ทราบมาหนึ่งในผู้ต้องหามีมิสเตอร์ มิสเตอร์ยูริลิงถือหนังสือเดินทาง อี สอง แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า เข้าไปใช้บริการผับจิ้นหลิง ให้ปากคำรับสารภาพละเอียดยิบมาก สิ่งที่กังวลใจและเป็นห่วงอ้างชื่อบิ๊กโจ๊กหวังบีบเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าค่ะท่านขา บิ๊กเกียนขอบคุณข้อมูลที่ส่งมาให้เพจบิ๊กเกียนจนรับทราบหลุมดำสตมให้สังคมได้ตาสว่าง พรุ่งนี้จะเล่าบริษัทที่เป็นคู่แข่งสัญญาไปจ้างอีกบริษัทให้มาทำเพื่อจะย้ำให้เห็นว่าในเมื่อไม่ได้รับตังค์แล้วจะสร้างปัญหา จนเละเทะประเทศไทยยังปล่อยไว้อีกแล้ว MOU มันเอื้อประโยชน์ให้ใครว่า ก็นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบทความที่บิ๊กเกรียนนะครับได้เอามาโพสต์ไว้เป็นหลุมดำสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนที่ห้าถ้ามีตอนต่อไปเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ